อุดรธานีคึกคักนายกมาเปิดงานรวมพลังชุมชนอีสานเหนือสู้ภัยยาเสพติดไล่ล่าผู้ค้าผู้เสพเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน เมื่อวานนี้ค่ะ สิบ กรกฎาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ หอประชุมอเนกประสงค์อาคารกิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมงานรวมพลังชุมชนอีสานเหนือสู้ภัยยาเสพติดโดยมีนายอนุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเข้าร่วมกิจกรรม และมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกส่วนราชการ ภาคเอกชน และพลังชุมชน จาก สิบสอง จังหวัดอีสานเหนือกว่า หกพัน คนเข้าร่วมกิจกรรม พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กล่าวรายงานว่า จากนโยบายรัฐบาล ยาเสพติดต้องหมดไป ตำรวจภูธรภาคสี่และหน่วยภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ชุมชน มุ่งเน้นปราบปรามนักค้ายาเสพติด และเปิดปฏิบัติการเด็ดปีกนักค้ายาเสพติดอีสานเหนือ No Place for Drug หรือ เอ็น พี ดี เพื่อไม่ให้มีนักค้าและยาเสพติดอยู่ในพื้นที่โดยคำนึงถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่รอการแก้ไข และส่งต่อการสร้างพลังชุมชนให้แข็งแรงและยั่งยืน เอาชนะยาเสพติดให้จงได้ การเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ สองห้าสอง เป็นการทำงานเชิงรุก เพื่อปราบนักค้ายาเสพติดไม่ให้มีที่ยืนอยู่ในชุมชน ตลอดระยะเวลา หก เดือน ซึ่งได้เริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่ช่วงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ได้ลงชุมชนกว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชุมชน จากการปฏิบัติการได้ส่งผลให้ชุมชนได้รับรู้ เข้าใจ และมีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างแท้จริงในยามที่ประชาชนเดือดร้อน มีปัญหา สามารถพึ่งพาได้จริง นำมาซึ่งความเชื่อมั่น ไว้วางใจ และให้ความร่วมมือในการปกป้องชุมชนของตนเอง จนเกิดพลังชุมชนขึ้น ปิยพรพุทธดี ทีมข่าวอสมท อุดรธานี รายงาน